การแต่งพลิกแพลง โดยแปลงประโยคและล้มประโยค เรื่องจุเรกสาดกวิชากรับไทยเป็นมคธธัมมบทภาคที่ห้าชั้น ประโยคหก เพราะเรา ทั้งสองไม่อาจ ไปพร้อมกันได้เพราะไม่มีผ้าห่ม เดิมก็จะแต่งเป็นภาวะวาจก มีณสกาถ้าแต่งเสียใหม่ก็แต่งเป็นกตุวาจกก็ได้ เป็นณสกโกมะ ของเดิมปารุปนัสสะหิภาเวนะณสกาอามเหหิ เอกโตคันตุง แต่งเป็นกตุวาจก ปารุปนัสสะหินัตถิตายะเอกโตคันตุงณสกโกมะ หรืออัมเหหิปารุปนาภาเวนะเอกโตคันตุงณสกาโหติก็ได้นะครับ